ร้องก่อนค่ะ
ร้องให้เสร็จก่อน
Happy birthday, Happy birthday to you.
ขออีกรอบหนึ่ง
ก่อนน้ำมิ้นก่อน
พี่มารินคะ
ไม่ได้บอก Happy Birthday ค่ะก่อนเราเลยไม่ได้กินละ กอดน้ำมิ้นก่อน นี่เจ้าของวันเกิดนะเจ้าของเค้กนะ กอดกันหน่อยได้ไหมอะตัวเอง
คนนี้ก็
ขออีกรอบหนึงค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to น้าอะไรคะ
มากินก่อนมากินก่อนมากิน
น้ามิ้น
Happy Birthday น้ามิ้นพี่จี Happy Birthday น้ามิ้นพี่มารินเขาสนใจแต่เค้กแล้ว
โดดิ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 โดไลเฮาเลยดิโดดิโดโดดิโดดิโด
ลอง
โดดิโดดิโดไลโดเยโดดิโดดิโดดิ
จบแล้วเหรอ ไม่กิน เธอมันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหลุด โอ้ย